เออ
แล้วคุณพงษ์สังเกตไหมว่าตอนนี้เรื่องกันจอมพลังกับเรื่องรัชนกหายละหายไปละเหมือนหมดฟังก์ชันแล้วอะ
ครับ
อวสานแล้ว
จบ EP แล้วนะฮะ
จบ EP แล้วแล้วก็เปิดเรื่องสแกมเมอร์อะไรมาก็ไม่ปิดแล้วนะตอนนี้เป็นสฤณีเป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักแล้วนะ
เออ ใช่
ออมแอมออมแอมแชร์เพจนั้นเพจนี้วนไป
<chuckles> เอาแล้ว กับเอาไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Scammer แต่ว่านี่เมื่อวานมันมีข่าวว่ามันมีคนที่อยู่ในเครือข่ายนี้เนี่ย ที่เขาเปิดตัวอักษรย่อออกมามีตัวชอช้าง นะครับเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้นะครับนักข่าวไปถามคุณชัยชนกคุณชัยชนกบอกว่าไม่ใช่ผม ชอไหนไม่ใช่ชอชัยชนก
ทักษิณทักษิณ
<laughs> พระอันนั้นทอทหาร
ทักษิณค่ะ แชร์ทองทาน เอาไหม เดี๋ยวอาจจะเฉลยให้
<laughs> เออเออ
แชร์ทองทานชักฉิน เฉดถา เชษฐา
<laughs> คือ คิดได้เนาะ เออ
ชินชอช้างชินวัตร
อ๋อใช่เออชินชออีนอ
ชุงชิงชุงชิงหรือเปล่า
เออ <chuckles> ไม่ใช่ผม ชัยชนกไม่ใช่ผมไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่ผมแน่นอนเออผมนี่แหละเออจะเป็นคนขับเคลื่อนเรื่องของการแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แบบระดับโลกจะ drive ระดับโลกนี่คุณอนุทินเขาเดี๋ยวเขาจะ รับเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมเพื่อแก้ปัญหาสแกมเมอร์เป็นเวทีโลกในเมืองไทยเลยนะครับอันนี้เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะซึ่งเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยนะครับทางคุณชาดานะฮะก็ ถูกนักข่าวถามเนาะว่าอ้าวเนี่ยทำไม เขาตั้งคุณธรรมนัสเหรอมาปราบเรื่องของสแกมเมอร์
เป็นประธานคณะกรรม
ใช่ไหมฮะ อา
การปราบ
ครับ
สแกมเมอร์
เออทีเนี้ยเนี่ยนักข่าวก็ไปถามคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยในฐานะที่เป็นประธานวิปรัฐบาลนะครับกรณีที่รัฐบาลอาจจะถูก อภิปรายไม่ไว้วางใจกรณีของคุณวรภัค1นะฮะ คุณชาดาบอกว่าสมัยตนเป็นเด็กเนี่ยเขาเรียกร้องกัน มากว่าถ้ารัฐมนตรีมีเหตุมัวหมองให้ลาออกวันนี้คุณวรภัคได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองลาออกไม่ยึดติดกับอะไรถือว่าต้องชื่นชม จะผิดจะถูกอันนี้ตนเองไม่ทราบแต่สิ่งต้องชื่นชมคือท่านมีสปิริตทางการเมืองนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องของคุณ ธรรมนัสคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะฮะก็ถูกโจมตีและครหาเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากกรณีของกันจอมพลังคุณชาดาบอกว่าคุณธรรมนัสโดนอภิปรายมาหลายครั้งแล้วตนเองว่าถ้าผิดก็คงไปแล้วแหละส่วนเรื่องมูลนิธิเนี่ยก็ตนเองก็เคยทำงานเรื่องการจดมูลนิธิมาก่อนทุกมูลนิธิต้องมีที่มาลงท้าย ถ้าจะบอกว่าให้คุณธรรมนัสถ้าจะบอกว่าไปให้คุณธรรมนัสเนี่ยก็จะดูไม่งามแต่ทีเนี้ยน่ะระบุต่างๆนี่แกก็ว่ากันไปเนาะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า คุณธรรมนัสเนี่ยถูกตั้งให้ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จะมาตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งนักข่าวก็อีหยังวะ พออีหยังวะเสร็จปั๊บคุณชาดาตอบว่ายังไงนะฮะ ฟังเสียงของคุณชาดาด้วยหูของตัวเองครับ
มันก็ทำไมอ่ะ ถ้าคุณเข้าใจงั้นทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาโจรไปปราบโจรนะดีไหมล่ะ ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเหอะผมก็ว่าเขาก็ต้องทำได้นะผมว่าอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับอย่าไปเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเพราะผมก็ไม่ทราบนะครับเรื่องนี้ผมเรียนเพราะว่าผมบอกตรงตัวผมเองเสพข่าวน้อยมากเสพเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเพราะผมกลัว เข้าไปอยู่ในกระแสลมปั่นป่วนแล้วมันวิธีคิดของเรามันจะเสียไปแล้วก็จะผิดไปท่านรองนายกธรรมนัสเนี่ยท่านโดนอภิปรายมาหลายครั้งแล้วนะ ผมว่าถ้าผิดก็คงไปแล้วแต่กรณีของเรื่องมูลนิธิคือผมก็เคยทำงานเรื่องจดมูลนิธิมานะครับมันทุกมูลนิธิต้องมีลงท้ายไว้ ถ้าบอกไปให้นายธรรมนัสดิ ดูไม่งาม
ครับ นะฮะ
เอ้าทำไมชาดาพูดเหมือนKamPhaka พูดเหมือนเป๊ะเลยนะ
<chuckles> ครับ
พงจำได้ไหมที่พี่บอกว่าถ้ามูลที่กันจอมพลังมอบให้นายธรรมนัสผิดแต่มูลที่กันจอมพลังมอบให้มูลที่ธรรมนัสมูลที่มอบให้มูลนิธิก็ไม่เห็นแปลก
เออ อา อือ ๆๆ
จำได้ปะ
อือ ๆๆ
เพราะว่าดิฉันพูดบนหลักการไง
อา
ดิฉันพูดบนหลักการไงว่า
เออๆ
เอามูลนิติบุคคลมอบให้นิติบุคคลหนึ่งมอบให้อีกนิติบุคคลหนึ่งก็ไม่เห็นแปลกเลยเพราะมูลนิธิมันก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบ
ครับ อืม
มันไม่ได้มอบให้ตัวบุคคลไง
อืม ครับ
อันเนี้ยชาดาพูดเหมือนKamPhakaนะคะย้ำ
อือฮึ
อยู่ๆก็พูดเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายส่วนเรื่องตั้งโจรไปปราบโจรน่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณชาดาแพ้เสียงในหัวเหรอ
อืม <laughs>
อันนี้แพ้เสียงในหัวเหรอคะคือการพูดแบบเนี้ยมันทำให้เข้าใจได้ว่าคุณชาดาบอกว่าคุณธรรมนัสเป็นโจรซึ่งมันไม่ใช่ไง
<chuckles> เป็นโจร <chuckles> <laughs> แพ้เสียงในหัวจริง
เราเรียกร้องให้วิพากษ์วิจารณ์กันบนหลักการ
เออ ครับ
แล้วดิฉันน่ะอยากจะให้เราใช้หลักการนี้กับนักการเมืองทุกคนกับทุกพรรค
ครับ ครับ
ซึ่งถามว่า ในเมื่อคุณธรรมนัสเขายังไม่โดนดำเนินคดีจากอะไรเลยอ่ะ
อืม
คุณพงษ์เขาโดนดำเนินคดีจากอะไรยัง
ครับ ยัง อืม
แล้วทำไมเราจะต้องไปตั้งคำถาม
อืม
ว่าเขาจะเป็นประธานปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้
อืม อือ ๆ
ทีเนี้ยถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเขาคือโจรทำไมทุกคนไม่จัดการเขาซะให้จบๆอ่ะดิฉันมีแค่2คำถามหลักๆถ้าทุกคนมองตากันแล้วเข้าใจตรงกันว่าคนคนนี้คือโจรก็ช่วยกันปราบโจรสิ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ไม่ใช่เอาความกำกวมเนี้ยมาแฉตรงนั้นทีตรงนี้ทีแล้วทำให้ตัวเองกลายเป็น
อืม
ฮีโร่
อืม
ของ มวลมหาประชาชน
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น ไอ้รัชนกเป็นฮีโร่เพราะว่าเปิดเผยว่ากันจอมพลังกับธรรมนัสสนิทกัน
อืม อา
กลายเป็นฮีโร่แต่สถานะฮีโร่เนี้ยตามมาด้วยอะไรคะก็ไม่ตามมาด้วยอะไรกันจอมพลังก็ยัง popular เหมือนเดิมคุณธรรมนัสก็เป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิมแล้วคุณธรรมนัสก็เป็นประธานปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปราบสแกมเมอร์
อืม อา
แล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมคุณธรรมนัสจะเป็นประธานปราบสแกมเมอร์ไม่ได้ล่ะก็คุณธรรมนัสยังไม่โดนคดีอะไรเลยแล้วคุณธรรมนัสก็เป็นรัฐมนตรีด้วยแล้วคนตั้งคุณธรรมนัสก็ไม่ได้โดนแบบที่คุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตชื่นบานด้วย
ครับ เออ เออ ครับ อา
สรุปแล้วมีใครเสียหายอะไรจากเรื่องนี้ไหมก็ไม่มีแต่มีฮีโร่ขึ้นมาหนึ่งคน
อืม ครับ
แล้วคนที่บ้าสถาปนาคนนี้เป็นฮีโร่เนี่ยสติดีหรือเปล่า อีสังคมไทยเนี่ยที่แบบไอ้เก่งจังเลยไอ้เก่งจังเลยเนี่ยสติดีอยู่ไหมเพราะว่าคุณสถาปนาให้รัชนกเป็นฮีโร่บนอะไรคะ
อืม ครับ
บน nothing
อืม อืม
nothing กันจอมพลังก็อยู่เป็นกันจอมพลังเหมือนเดิม
ครับ
คนที่เชียร์กันจอมพลังก็เชียร์เหมือนเดิมกันจอมพลังโดนคดีอะไรไหม ก็ไม่โดนอะไร
อืม
แล้วการที่บอกว่ากันจอมพลังสนิทกับธรรมนัสพิสูจน์ว่าเขาสนิทกันแล้วไงต่อ ก็ไม่ไงต่อไง
อืม
ทุกคนก็ move on ไงแล้วธรรมนัสก็มีความชอบธรรมที่จะเป็นรัฐมนตรีไหมมีเพราะอะไรก็เพราะคุณโหวตอนุทินเป็นนายก
ครับ อืม ครับกลับไปที่เดิมนะครับ
ถ้าเขามีความชอบธรรมจะเป็นประธานแก๊งปราบแก๊งสแกมเมอร์ไหม
ครับ เออ
มีเพราะอนุทินตั้งเขา
มีครับ ใช่ครับเออ
และใครตั้งอนุทินเป็นนายก
พรรคสสพรรคประชาชน
ก็พวกคุณไง
<chuckles> ครับนะครับ
แล้ว คุณเป็นฮีโร่อะไรก่อนแล้วสังคมไทยหรือด้อมส้มหรือปัญญาชนส้มทั้งหลายที่เชิดชูรัชนกเป็นฮีโร่เนี่ยคุณได้กลับบ้านไปถามตัวเองไหมว่าเขาเป็นเรารู้ว่าเขาสนิทกันน่ะแล้วการที่เรารู้ว่าเขาสนิทกันเนี่ยมันนำไปสู่อะไรไหมไม่
เออ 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 ครับ
มันไม่ได้นำไปสู่อะไรเลยแต่มันนำไปสู่การสร้างรัชนกเป็นฮีโร่แบบกลวงๆ
อา
แบบกลวงๆเลยนะแบบกระแสเลยนะไม่ต่างอะไรจากทนายต่างๆที่กลายเป็นดาวรุ่ง
ครับ เออ นักร้อง
ชั่วขณะ
อืม
ใช่แล้วก็ไม่ต่างอะไรจากศรีสุวรรณจรรยาไม่ต่างอะไรจาก ใครนะอีกคนหนึ่งอ่ะคู่กับศรีสุวรรณอ่ะ
เอ่อ
ที่เมื่อก่อนอยู่พรรคเพื่อไทยด้วยอ่ะ
อาๆๆๆๆ
เรืองชัย
เรืองไกรลีกิจวานิช
เรืองไก ร
อืม
คือคนอย่างไอซ์ต่างอะไรจากศรีสุวรรณต่างอะไรจากคนแบบเรืองไกรคุณผู้ชมเอาดีๆสังคมไทยสรุปบทเรียนบ้าง
ครับ
สรุปบทเรียนว่าภาวะแบบ
อืมๆๆ
ชอบจังเลยคนนี้เปิดโปงคนชั่วชอบจังเลยชอบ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 เขาเปิดโปงคนชั่วชอบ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  แล้วคุณก็ผลิตคนแบบศรีสุวรรณแล้วผลิตคนแบบเรืองไกรมา และนี่ไอซ์ก็คือ
ครับ
the next ศรีสุวรรณจรรยา
ครับ รังสิมันต์โรมบอกว่าโจรไม่ได้ไปปราบโจรแต่โจรจะมาช่วยโจรรัฐบาลนี้นอกจากคิดผิดที่ไม่ปลดธรรมนัสแล้วกลับส่งเสริมให้ธรรมนัสมีบทบาทในการเข้ามามีส่วนร่วมในนโยบายแก้ปัญหา call center ผมอยากให้รัฐบาลนี้ทบทวนอีกครั้งไม่ใช่แค่ทบทวนเรื่องบทบาทคุณธรรมนัสกับแก๊งสแกมเมอร์ KamPhaka เท่านั้นแต่รวมถึงต้องปลดจากการเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เร่งปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังถ้ารัฐบาลไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากสแกมเมอร์นี่คือโอกาสที่คุณอนุทิน จะเร่งทำงานในเรื่องนี้ส่วนตัวผมในวันที่30ตุลาคมนี้จะเชิญคุณธรรมนัส แล้วก็คุณวรภัคคุณวรามาสอบข้อเท็จจริงเรื่องความสัมพันธ์กับที่ปรึกษาสมเด็จฮุนเซนรัฐบาลทำงานได้แล้วครับ อืม
ก็ ออกมาหาคะแนนนิยม
ครับ
คือสิ่งที่โรมทำอ่ะเหมือนอะไรรู้ป่ะศศิพงศ์
อะไรครับอะไรครับ
เหมือนบริษัทที่ปล่อยไวรัสแล้วก็ขายโปรแกรม
อ๋อ
ฆ่าไวรัสอ่ะ
ครับ
คุณผู้ชมนึกออกไหมคือสิ่งที่โรมทำสิ่งที่พรรคประชาชนโดยเท้งณัฐพงษ์ทำอ่ะ
ครับ เออๆ ครับ
เหมือนบริษัทขายไอ้โปรแกรม ฆ่าไวรัสในคอมพิวเตอร์อ่ะ
เออๆ
ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันกับที่ปล่อยไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์เรา
เออๆ
คือเขาอะสร้างอนุทินมา แล้วก็สถาปนาตัวเองมาด่าอนุทิน
อืม
อีกที
ใช่ๆ เออ เป๊ะเลย
ใครช่วยพูดเป็นภาษาคอมพิวเตอร์แบบถูกต้องให้หน่อยสิ
010111000111100 <laughs>
ไม่ <chuckles> เขาเรียกนะเป็นบริษัทแบบ เป็นแฮกเกอร์อะ
ครับ
เป็นแฮกเกอร์ที่เข้ามาแฮกเราแล้วก็มาแบบ
เออ
จ่ายเงินให้ฉันสิเดี๋ยวฉันแบบไปกู้คอมพิวเตอร์ให้เธอ
เออ ครับ แล้ว แล้วรัฐบาลอนุทินไม่ต้อง
แอนตี้ไวรัสขอบคุณค่ะเหมือนอีพวกขายโปรแกรมแอนตี้ไวรัสซึ่งอีพวกทำโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก็คือ
เออ
คนเดียวกับที่สร้างไวรัสไง
คนปล่อย <chuckles> คนปล่อยไวรัสมาเพื่อให้ซื้อโปรแกรม ไปปราบไวรัสนะครับ
ถูก
แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเขาจะยื่นอภิปรายนะคุณศิริกัญญาบอกว่าก็คงไม่หรอกเออก็ปล่อยให้ทำงานไปอะไรไปนะครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะฮึบ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ?